สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้ว มาตามสัญญาครับผม มาพบกับตัว <coughs> BMW ครับ i แปด ROADSTER ปี สองพันยี่สิบ ครับผม รถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถใหม่ป้ายแดง สภาพป้ายแดง จริงๆ คันนี้เป็นมือสองนะครับ รถมือสอง เจ้าของขายเองนะครับ รถมือสองแต่นะครับสภาพใหม่มาก ต้องบอกว่าใหม่จริงๆ คันนี้นะฮะสำหรับ BMW i แปด ROADSTER นี้นะครับนะครับ คันนี้ยังไม่จดทะเบียนนะ คันนี้ยังไม่จดทะเบียนนะครับ BSI เหลือ ห้า ปีนะครับ หรือรับประกัน หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะครับบอกราคากันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถมือสองนะ รถมือสองสภาพป้ายแดง เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถใหม่ไม่ใหม่อ่ะทีนี้เราคิดดูครับ รถออกมาวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันที่ผมถ่ายทำคลิปเนี่ย วันที่ แปด นะครับ เดือน ห้า นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ ก็คือ <coughs> เมษาเนาะ ยี่สิบเก้า ก็คือ ยี่สิบเก้า เมษา วันนี้วันที่ แปด พฤษภารถประมาณอาทิตย์นิดๆ ตีไป สิบ วันนะ รถ สิบ วันนะครับ รถ สิบ วันนะ
我们一起睡猫觉，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏砰砰跳，
ออกใหม่ป้ายแดงนี้ผมว่าสิบล้านอัพแน่นอน
你拿下你的。
สิบ สิบ กลางๆด้วยเผลอๆสิบ กลางๆ สิบ ปลายๆด้วยนะ สิบ ล้านกลางๆด้วยนะครับ คันนี้ใหม่มากนะครับ คันนี้ใหม่มาก รายละเอียดท่านที่เป็นคอรถยนต์นี่ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดฟังก์ชันออปชันชุดแต่งอะไรต่างๆตาม YouTube ในคลิปต่างๆ ในคลิปที่แบบยูทูบเบอร์เขาทำไว้ดีนะฮะยูทูบเบอร์แต่ละคนแต่ละช่องแต่ละเจ้าเขาทำไว้ดี สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ คันนี้นะครับนะครับรถราคา เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับ บี เอส ไอ เหลือ ห้า ปีนะหรือรับประกัน หนึ่งแสน กิโลเมตร ผ่อนนะครับ เดือนละแสนต้นๆนะฮะเดือนละแสนต้นๆ สัญญา หกสิบ หกสิบ งวดนะครับ หกสิบ งวด รายละเอียดนะฮะรายละเอียดนะครับ นะผมจะไม่ลง detail รถเยอะมากนะฮะเพราะว่าท่านหาสามารถหาดูได้ในคลิปต่างๆ ในช่องต่างๆนะครับรถคันนี้ราคา เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดได้ หก ล้านบาทนะครับจัดได้ หก ล้านบาทท่านที่สนใจนะสามารถดาวน์ได้แค่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถนะครับจับจองเป็นเจ้าของได้ ประกันภัยชั้นหนึ่งครับนะครับประกันภัย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับค่าจดทะเบียนนะครับรถยังไม่จดทะเบียนนะค่าจดทะเบียน สามพันแปดร้อย บาทนะครับรวมเงินดาวน์ทั้งสิ้นนะครับ สี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาท ท่านสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ BMW i แปด นะครับ Roadster ปี สองพันยี่สิบ นะแล้วยังไม่ได้จดทะเบียนด้วยท่านซื้อไปท่านเจ้าของคนแรกนะครับไม่นะครับไม่น้อยมากนะครับวิ่งแค่ร้อยโลยังไม่ถึงร้อยโลด้วยนะครับนะรถแค่อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์นิดๆนะครับสวยครับสวยเหตุผลที่เจ้าของขายนะครับเจ้าของเนี่ยขายเองนะครับเหตุผลที่เจ้าของขายเพราะว่าอะไรครับ <coughs> ได้ Ferrari เอฟ สี่สามศูนย์ นะครับไปนะครับก็เลยจำเป็นต้องขายตัวนี้ ไอ แปด นะครับถ้าที่สนใจนะรถใหม่มากเลยนะครับอย่างที่บอกฮะรายละเอียดดูได้จาก YouTube ต่างๆในช่องต่างๆนะครับคันนี้สวยรถใหม่ป้ายแดงสภาพป้ายแดงเลยนะครับออกจากศูนย์เนี่ยประมาณแค่อาทิตย์นิดๆนะฮะราคาเหลืออยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยมีสิบอัพแน่นอนนะสิบกลางๆสิบปลายๆแน่นอนท่านสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคานี้ท่านที่สนใจสอบถาม inbox รายละเอียดได้ตามช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับ ไลน์ YouTube TikTok นะครับ Instagram Twitter ต่างๆได้ครับผมแล้วพบกันใหม่แล้วพบกันคันใหม่ครับสวัสดีครับ